สุขสวรรค์เวลเนสแอนด์สปา ยินดีต้อนรับค่ะ
ทางคลินิกของเรานะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลาแปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ โดยมีการจัดให้บริการนะคะ ตั้งแต่การซักประวัติตรวจวินิจฉัย นวดรักษานะคะ แล้วก็ประคบสมุนไพรอบสมุนไพรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีบริการเสริมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นนวดน้ำมันอโรมาค่ะ สปาผิว ขัดผิว แล้วก็ นวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าสนใจรับบริการไหนดีคะ
นวดรักษาค่ะ
นวดรักษานะคะ ค่ะ เชิญไปที่โต๊ะซักประวัติ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดให้บริการซักประวัติวัดสัญญาณชีพนะคะ แล้วก็ตรวจวินิจฉัยโรคทางการแพทย์แผนไทย เพื่อนำไปสู่การนวดรักษาในขั้นตอนต่อไปค่ะ นะคะเชิญด้านนี้ค่ะ ในนะคะก็จะมีชุดให้เปลี่ยนเพื่อสะดวกในการรับบริการค่ะ เชิญไปเปลี่ยนชุดตรง
ค่ะนอนหงาย นอนท่าสบายนะคะอย่าหยุดหายใจนะคะ ขาด้วยไหม
ได้ไหมคะ
รู้สึกดีครับ
สุขสวรรค์เวลเนสแอนด์สปา ยินดีให้บริการค่ะ